อ้าว นั่นอะไรคะ
จิ๋วแต่แจ๋วครับ คือกล้วยเนื้อเยื่อครับ อ่าคือ
กล้วยอะไรเป็นกล้วยอะไรคะเนี่ย
กล้วยน้ำว้ายักษ์ของอ่าอาจารย์พัชรีนะครับ คือเรามาแกะก่อนที่จะไปลงพื้นดินใหญ่ คือรากเขาสมบูรณ์มากเลย คือสมบูรณ์ตั้งแต่เล็กเลยเนี่ย เนื้อเยื่อครับ เนื้อเยื่อ รากสวยมากเลย ครับผม
อ่ะนะคะ
นี่ครับ ทุกต้นครับ ทุกต้น
ฉะนั้น
รากสมบูรณ์มาก
มันต่างกับหน่อยังไงคะ
ต่างครับคือเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่ว่าถ้าเราใช้หน่อเราต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่ามันจะ
หน่อต้องต้อง
โตช้า
หน่อเนี่ยนะคะมันจะต้องเอ่อไปเพาะไว้ประมาณสามเดือนถึงจะมีราก
ฮะฮะ ครับผม
นะคะ ไหนแกะให้ดูใหม่สิคะแต่เนื้อเยื่อ
ครับนี่ถุงใหม่เลยนะ ถุงใหม่เลย
อ่าอ่า
กรีดเลยให้ดูเลยว่ารากเนี่ย สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ
เจ็ดวันนะคะเจ็ดวันจะรัดเลย
นะฮะ นี่ครับ อ่าหนึ่งอาทิตย์นี้สามารถว่าตั้งตัวได้เลย สดชื่นเลยครับเนี่ย รากเต็มเลยครับ เนี่ยเนี่ยพร้อมลงปลูกแล้วฮะรากทะลุถุงนะ ทุกถุงเลย นี่
ที่เราจะส่งให้ลูกค้านะคะ
ครับผมที่จะส่งให้ลูกค้านะ
อ่าต้นหนึ่งประมาณสามสิบเซนเนี่ยนะคะ
สนใจก็โอเคเลยเนี่ย ครับผม
โอเคนะคะอ่าฉะนั้นนะคะ กล้วยน้ำว้ายักษ์ไร่พัชชาเนี่ยนะคะ เราจะส่งให้คุณเนี่ยเนี่ยต้นหนึ่งประมาณนี้นะคะเมื่อลงไปเจ็ดวันจะแตกใบอ่อนเลย
ครับผม ครับแตกใบอ่อนเลยทันทีครับ
นะคะ อ่านะคะ ผิดกับหน่อหน่อเนี่ยถ้าเป็นหน่อใหม่เนี่ยแม่เขาจะหวง ฉะนั้นการขุดหน่อเนี่ยจะทำให้ต้นแม่โทรม
ยากครับยากคุณหน่อยากมากเลย
อืมนะคะ อันนี้จะไปปลูกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม